ในโลกนี้มันมีด้วยเหรอ คนที่มันเอาแต่ใจขนาดเนี้ยไอ้บ้า นี่มึงเกิดมาจากดาวไหนเนี่ย ไปดูกันว่ามันจะเอาแต่ใจขนาดไหนไอ้เนี่ย
สวัสดีครับ ทุกวันเนี่ยที่เขาบอกว่าเงินสามารถหาได้ในอากาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับ ทุกคนสามารถทำได้ครับ อย่างผมเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ภายใน1นาทีครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าผมทำยังไง สิ่งที่ผมจะแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังเนี่ยข้อมูลนี้มันมีมูลค่าแพงมากเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแจกให้ทุกคนฟรีๆเลยครับ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ และทุกคนก็สามารถทำตามได้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาใช้สัญญาณเทรดจาก Sixy ครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับมาทำให้ทุกคนได้ดูครับว่ามันแม่นแค่ไหน มาดูกันที่พอร์ตของผมตอนนี้นะครับปั้นมาหลายเดือนครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นครับตอนนี้จะมีเงินอยู่ประมาณ 5,763 ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 180,000 บาทไทยครับตอนนี้ผมก็รอสัญญาณในการเข้าเทรดครับเพื่อจะเทรดให้ทุกคนได้ดูครับสัญญาณมาแล้วครับอยู่ที่คู่ GJ ครับสัญญาณตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดได้ทั้งคอมพิวเตอร์และในมือถือนะครับแต่ผมเทรดในคอมพิวเตอร์ครับจะได้มองง่ายๆครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสัญญาณ Sixy เนี่ยพัฒนามามากกว่า 5 ปีแล้วครับก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณมาให้เราได้เนี่ยเขาผ่าน indicator มาหลายตัวอย่างซับซ้อนครับและยังใช้ AI สมัยใหม่ในการประมวลผลด้วยนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยการคำนวณมันเลยแม่นมากๆครับโอกาสชนะอยู่ที่ 90% เลยนะครับวิธีใช้นะครับเราก็แค่รอลูกศรครับตอนนี้ลูกศรสีแดงนะครับบอกให้เรากดลงครับเราก็สามารถกดลงตามลูกศรได้เลยครับผมลงทุนไม้นี้ 1,500 ดอลลาร์นะครับ ผมเห็นโอกาสในการทำกำไรของไม้นี้นะครับค่อนข้างมั่นใจผมจะซอยไม้เพิ่มอีกไม้หนึ่งครับผมจะลงไปอีก 1,500 ดอลลาร์ครับจัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับคราวนี้เราก็รอนับถอยหลังอย่างเดียวครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 วินเรียบร้อยครับ กำไรของผมนะครับ 2,585 ดอลลาร์ครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็มีมูลค่าประมาณ 82,000 บาทครับสัญญาณตัวนี้นะครับช่วยให้ผมทำกำไรได้ภายใน1นาทีครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับตอนนี้สัญญาณ Sixy นะครับเปิดให้ทุกคนใช้ฟรีเลยครับไม่ต้องลังเลนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยครับมีโค้ชมืออาชีพนะครับคอยสอนคุณทุกวันในไลฟ์สดครับและยังสอนประเมินความเสี่ยงในการคำนวณต้นทุนด้วยครับว่ามีทุนเท่าไหร่ควรจะเทรดเท่าไหร่พอนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณสามารถใช้สัญญาณตัวนี้เป็นแน่นอนครับจะมือใหม่มือเก่านะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาก่อนลงทุนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <coughs> ตัว เดี๋ยวนี้เขาเหมือนไม่ได้รับความรักจากตัวเลยอ่ะ จุ๊บหน่อยนะ จุ๊บอะไรจะบ้าเหรอทุเรศเอาทำไมจุ๊บไม่ได้เหรอจุ๊บหน่อยนะไม่เอาทุเรศไป อะไรตัวไม่เอาใจเลย มึงคงงงว่ากูเป็นอะไรใช่ไหม <laughs> นี่คือเนื้อหาบางส่วนของคลิปนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนเอาแต่ใจ มาทำอะไรแบบไม่เข้าท่าไม่เข้าเรื่องเลยแบบขออะไรที่แบบเขาไม่ทำให้อะยังไงเขาก็ไม่ทำให้แน่นอนอะไรเงี้ยไปดูกันว่าวันนี้ <laughs> ข้าวของจะพังกี่อย่างครับ
เบื่ออาหารอ่ะ กินแต่ผัดกะเพราทุกวันเลย
ตัว ไม่ว่าหรอก ตัววันนี้หน่อยดิตัว
ฮะ
วันนี้หน่อยดิ
เนี่ย
ว่า
มานี่หน่อยดิ จุบมา
ฮะ บอกตูดเลยไปจุ๊บไม่เอา
มึงไปไกลไป
ไม่เอา
พวกมึงไปจุ๊บไกลไป
นิดนะ
คนจะกินข้าวเดี๋ยวอ้วก
โอ้ยขาดความรักเนี่ยมานานแล้วเนี่ย โอ้ยอะไร
ไม่เอา
มันรังเกียจอะไรเป็นแฟนกัน
ไม่ได้รังเกียจแต่ว่าไม่อยากกิน
เนี่ยเขาเรียกรังเกียจ
อ๋อ
ตัว
อะไร นู่นสุชาตินู่น
ไปไกลๆไป
อะไรไม่จุ๊บจริงอ่ะ
ไอ้จุ๊บ
อะไรวะ
จุ๊บกันข้างนอกบ้าน
ตัว จุ๊บหน่อย
ไม่เอา
อะไรวะ
จะบ้าเลย
ไม่บ้า
ไม่เอา
ถึงจะหายเหรอ
นู่นสุชาตินู่นช่างว่าง
มาข้าวผัดกะเพราได้แล้ว
คำพูดของคนที่เรารักฆ่าเราได้เสมอ
อะไรไม่จุ๊บจริงอ่ะ
ไม่จุ๊บไม่จุ๊บไม่จุ๊บ
กูไม่จุ๊บกูไม่จุ๊บ จุ๊บไหม
ไอ้ดัน
อะไร
หยุด
อะไร
โอ้โห มึงกันดิ้นเนี่ยแค่
เป็นอะไรมันไม่จุ๊บผมอ่ะ
โอ้ย
จัด เป็นนี่แหละ
จุ๊บมึงก็แค่ให้มันจุ๊บหน่อยมึงเป็นเหี้ยอะไรไม่ให้มันจุ๊บ
เอ้า
เนี่ย
ไม่กินข้าวไม่กินข้าวอ่ะ
กินอยู่ครับพี่
หกหมดอ่ะ
ก็พี่ดิ้นเหี้ยนะครับ โอ้ ย
แล้วของบนโต๊ะไปไหนหมดอ่ะ
โอ้โห กูนึกว่า10 ล้อชน โอ้ยคนนี้อะไรน้อยใจเก่ง มึงน้อยใจให้มันน้อยๆหน่อย
ของบนโต๊ะหายหมดเลย
นอนของบนโต๊ะไม่เหลือแล้วนะไม่ให้นะ เอ้าบอกว่านอน
ผมเห็น
ข้าวกูอยู่ไหนเนี่ยแม่มึงปล่อยให้น้อยใจเหรอ
ไม่หัก
ไม่หักปกติ
ไม่หักเฮียกูเกือบหักมึงโมโหมึงงอนมึง
ให้ผมน้อยใจมาในเยอะอ่ะ
น้อยใจมึงก็พูดสิ จะทำนิสัยแบบนี้ทำไม
หายแล้วไม่เป็นไรหายแล้วหายแล้ว
และอีนี่ก็เป็นห่าเลยหัวจุ๊บหน่อยแม่งให้จุ๊บหน่อยก็ไม่ได้ มึงอย่าขัดขืนนะมาทีหลังอะถ้ามันจะเอามึงให้มันเอาไปเลยนะ ตรงกลางอะเฮีย อุ้ยจ้า
อะไร ไม่ให้ก่อน
แน่เอาจ้ะ ทุบนี่
อะไรวะ
นี่นะ
ฮะ
เอา
ทำไม
เอา
ไม่เอา
กินกินกิน
มันคันปาก
กินกินเนี่ยกิน กินหน่อยกินหมดเลย
เอาหน่อยเดียวพอ
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เอา
แบบหมดเลยอ่ะ
มันเค็ม
กินได้กินได้
มันเค็ม
กินได้กินได้
ไม่เอา
เนี่ยกินได้หมดเลยหมดเลย
ไม่เอาดิมันหกไอโอ
อะไร
อันเนี้ยมันคันปาก
กินประจำ มันกินได้
มันเป็นแผล
มันกินได้กินหน่อยนะ
มันเป็นแผลเอาไว้ก่อนเดี๋ยวกินให้
หน่อย กินเนี่ยกินกระโดด กินเนี่ยอยากดูอยากดู
มันเป็นแผล
ไม่อยากดูตอนเนี้ย ไม่ใช่เปิดกินหมดทีเดียวเลย
ก็เดี๋ยว
กินหน่อยขอร้องขอร้อง
โอ้ยมันไม่อยากมันนี้ไม่อยาก
ขอร้องกินเถอะ
มึงเป็นอะไรของมึงไอโอ
กินเถอะกินเถอะ
โอ้บักคุ้ยนี่แม่มึงเป็นอย่างของมึงเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันอันนั้นมันนี่มัน เป็นอะไรไอ้เล็ก เดี๋ยว
อ้ายต้องเฮ็ดโตแบบใด รู้สึกแบบใด
เป็นอะไร
กินยัง กินยัง
เดี๋ยวแล้วทำไมมึงต้องโมโหขนาดนั้น
กิน
โอ้ยก็บอกกันเดียวครับ
กินกิน
ไอ้โอ้มึงทำอะไรครับของทำไม
กินกิน
มึงเป็นอะไร
กิน
โอ้ย
กินเลย
มึงบ้าหรือมึงมาบังคับ ไอ้นี่
จะบ้าหรือไง
มึงจะบ้าหรือมึงบังคับมึงกินปลาร้า
กิน กิน
ไม่เดี๋ยวมันเค็มจัดมันกินไม่ได้
กิน กิน
โอ้ย
บอกให้กิน
เดี๋ยวกูกินให้ก็ได้
กินกิน
มึงเป็นอีหยังของมึงนี่ดิ
กินเลย
โอ้ยบักพานี่แม่ บอกกินไม่ได้บ่ เดี๋ยว
อย่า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 กินไหม
เดี๋ยวกินให้ก็ได้ เฮ้ยขบยออีหยังมึงบังคับคนกินปลาร้า
กินเลย
บักป้าโอ้หมอนี่เว้ย
กินอะไรยัง
เดี๋ยวกินให้ก็ได้
เหนื่อยเนี่ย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 เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
เฮ้ยเดี๋ยว กูกินแล้ว
กินอ่ะ
กูยอมกูกินเดี๋ยวกู
กิน
กินให้เลย
กิน
เดี๋ยวกูกินให้มึงอ่ะ
กินเลย
กูยอมมึงแล้ว
กินเลย
เดี๋ยวกินให้
โอเค แค่นี้แหละ ยอดเลย เก่งมากเลยพี่ แค่นี้แหละพี่ขอบคุณมากครับ ครับพี่สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยนะสิ่งที่มึงต้องการ
น่ารักอ่ะพี่อ่ะ
โอ้ยเฮียเราทำจนกูตกใจหมด
บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนด
บ้าว่ะไอ้เฮียบังคับขึ้นน้ำอะไรไอ้เฮียดีจะเป็นจะตาย ไอ้เฮียถ้าเป็นเด็กเอาแต่ใจบอกปอมึงเอ้ย
บังทำอะไรบัง
ข้าว
ข้าวเหรอ
อันนี้ เอาอะไรดี
บังเปล่าอ่ะ
ฮะ
บังเปล่า
ทำจะให้ทำอะไรวะ
ทำมานี่ให้ด้วยดิ
ฮะ
แก้ผ้าแก้ผ้า
ไอ้บ้าไอ้เหี้ยเลย
แก้ผ้าดูหน่อย
คนเหี้ยนั่งแก้ผ้าทำรถ
เร็วแก้ผ้าดูหน่อย
บ้าหรือไง
เอาแก้ดูหน่อย
มึงเพี้ยนไหมเนี่ย
ก็แก้ปกติไม่ใช่หรอวะ
คนเหี้ยมาแก้กลางบ้านเรา
อยากดู
อยากดูไปเปิดดูนู่นในช่องกูนู่น
นอนไม่ว่าหรอก
ออนเพิ่งจะตาหายอ่ะ
มันไม่ ผมจะดูไม่เซนเซอร์ เร็ว
ต้องจ่ายพิเศษอ่ะ
เร็วเร็วเลยแก้เลยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรแล้วกูไม่แก้
ได้อยู่วะ
สติไม่ดีวะเนี่ย
แค่นี้ไม่ได้
นี่ใครจะบ้า
เอาจริง
เอาจริงเลย
รู้จักเป็น10 ปีแค่แก้ดูหน่อยนะ
โอ้โห
เอาเร็วรอถ่ายเนี่ย
ไม่ได้
จะถ่ายรูปด้วย
มีประหลาดคน
จะไปลงเพจ เร็วเร็ว
ไม่เอา
อะไรวะ
เออ
วัยรุ่นเซ็ง
อะไรอ่ะ อะไรไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
ไม่พอใจ
โอเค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 
อะไร
โอเคโอเคแก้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 แล้วแก้แล้ว เอาชิ้นเดียวนะ
แก้หมดเลย
เอาชิ้นเดียวชิ้น พอ
แกอีก
โอเคโอเคโอเคโอ้ยสัตว์
ฉันแพ้ให้เธอทุกทางโอ้ที่รัก
มึงนี่ดูแขกใน
แก้หมดเลย
พอ
เนี่ย แก้หมดเลย
มึงก็เดินตามทางของมึงไอ้กูก็เดินตามทางของกู
โอ้โอ้ เปลี่ยนเป็นนิติได้เหรอวะแก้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  เอา ตามใจเลย โอ้
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลย
ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
เอาหมดเลย
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
มึงจะดูอะไรกูเนี่ย
เอาหมดเลย
กูมีอะไรให้น่าดู
หมดเลย
กูมีอะไรน่าดูวะ แก
นั่นแหละ
แก
ขับรถต่อ
โรคจิต โรคจิตมึงไงสัตว์ เจ้า ช่วยกูด้วย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ทำอะไรเนี่ยกูไปร้านเจ๊น้องมาแป๊บเดียวไป โธ่ ไอ้ชีเปื่อย เฮ้ยไอ้อุจา
มึงไม่แก้
มึงโรคจิต
มันก็ตีตัวเอง
ทำไมอ่ะ
มันทุบตัวเอง
โอ้ย ไอ้เหี้ยไป
ระวังมันจะไหม้นะพี่ อ๋อไม่เก็บเครื่องใช้ร้าน
อะไร
เฮ้ยสัตว์เอ้ยนี่มึงอีกแล้วอ่ะ
อะไรพี่หน่อง
ไปหน้าวันนี้นะ ไปหน้าสวัสดิ์ให้เดียว
พี่ขับรถเก่งปะ
กูว่าเดี๋ยวกูเรื่องขับรถได้
ขับรถเก่งไหม ขับแบบนี้เลยไหมแบบชนประตูชนบ้านชนประตูบ้าน
พังเหี้ยพังพังเขาเลยเหรอ
ชนแบบยู่เลย ชนเข้าไปเลย ทำได้ปะ
เฮ้ยทำได้เหรอ
ได้
คิดว่ากูเป็นใคร
ทำได้เปล่า
ที่กูชนไปเนี่ยขายหมด
ชนที่อื่นก็ได้คนแบบขับเป็นแบบ200แล้ว
200เลยเหรอ
ขับเก่งทำได้เปล่า
ไม่ได้
ทำได้
อะไรอ่ะ
แค่นี้ทำไม่ได้วะ
นี่มึงหิวแล้วป่ะเนี่ยเฮ้ย แย่งลิงกินลิงโมโหอีก
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
ใครบ้า
ทำให้หน่อย
ไหนไหนมึงไปทำให้มันเถอะ
โอ้
ยเหี้ยขอไม่ทำนู่นนี่นั่น
มึงทำให้มันเถอะ มึงทำมึงเชื่อกูเถอะมึงเชื่อกู มึงออกตัวนิดนึงก็ยังดี มึงเชื่อกูเถอะ มึงเชื่อกูเถอะ
ทำไม
มึงเชื่อกูเถอะต้องทำ
ไม่ทำ ทำไมกูต้องทำ
มึงเชื่อกูเถอะ
ไม่ทำวะ
ไปทรัพย์สินมันเสียหายมึงเห็นไหม
มึงต้องทำ
ไม่ทำ
มึงทำเถอะ
ไม่ทำไม่ทำก็ไม่ทำดิ
ทำเถอะ
ขอร้องไห้ได้ไหม
บอกว่ากูไม่ทำไอ้สัส
เดี๋ยวกูทำให้
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
มาเลย
แม่งมึงจะทำไปกูไม่ทำ
ยุ่งมันบังมันไม่ทำให้เรา ไป บังแต่แค่เพื่อไม่ทำให้แค่นี้ อย่ายุ่งกับมัน
กูทำให้ก็ได้
แต่แค่
กูทำให้ก็ได้ขนมวัว
แค่ไหวอ่ะอย่ายุ่งกับมันนะวันหลังอ่ะพี่อยากให้คนขับรถก่อนนะนี่มันไม่ได้เว้ยพี่อ่ะ
แต่แค่
แม่งเฮีย
ดีอ่ะ
มันอ่ะ
มึงไงสัตว์ขนมหมดเลยอ่ะ
พ่อมึงไอ้สัตว์
มึงไปเลยมึงไม่ทำมึงก็ไป
มันไม่อยากทำให้อ่ะ
กูไม่ทำมึงไม่ทำมึงก็ไป
กูไม่ทำกูไม่ทำ
เฮ้ย เดี๋ยวกูทำเองกูแจ้งมาเฮ้ยเหี้ยชนแม่งตายหมดไอ้สัตว์
ว่างเปล่าอ่ะ ว่างไหม
ทำไมอ่ะ
ไปด่าแม่ให้ด้วยดิ
มันไปด่าเรื่องอะไรอ่ะ
ด่าเลยไม่ต้องมีเหตุผลอ่ะด่าแบบเสียหายเลย
มึงบ้าเปล่า
บ้าเปล่า
มึงจะให้พ่อไปด่า
ด่าทำอะไรก็ได้ด่ากับข้าวไม่อร่อยด่าอะไรก็ได้ด่ากูด่าอะไรได้
ไม่ได้
ไม่เอา
จะไปทิ้งเขาด่าเขาได้ยังไงมึงก็รู้อยู่
ได้ดี พ่อก็ด่าประจำอ่ะด่าด้วยดิ อยากรู้อ่ะ
ด่าแต่มันด่าไปด่าต่อหน้าเขาไม่ได้ต้องด่าลับหลัง
โอ้ยอย่าไปกลัวดิแค่นี้เองพ่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเกลียดกูก็รู้อยู่ ด่าเขานิดหน่อยอะแม่งโอ้ยด่านิดเดียวอะแม่งยาวเหยียดเลย
นะ
โอ้ไม่ได้ไม่เอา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 แล้วมึงจะไปด่าให้ไปพ่อไปด่าเขาเรื่องอะไร
อยากดู พ่ออยากด่าเลยพ่อด่าเลยผมจะดูเฉย
เข้าใจอะไปด่าเขาทำไมอะเขาไม่พ่อไปด่าเขาทำไมล่ะ เป็นไร ไอ้โอ ไอ้โอ ไอ้เหี้ยไอ้โอ แล้วกูไม่ด่าไอ้โอ ด่า ไอ้สัตว์ตายตายตายแล้วกูไม่ด่า
นี่ด่าพ่อไม่ด่า
ตาย ตาย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โอ้โหสัตว์
พ่อไม่ด่า
โอ้มึง กินยาผิดเปล่าวะ
พ่อด่าให้ดู
เออเดี๋ยวไม่ด่าแล้วมึงจะไปต้องทำตัวแบบเนี้ย
ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็งอนเฉยๆ
มึงบ้าเปล่า
ผมแค่งอนเฉยๆพ่อไม่ด่าเลย
แล้วมึงมา ไอ้ด่าด่า ด่า ด่าด่าเดี๋ยวกูไม่ด่า เออมึงมาเดี๋ยวเขาอยู่ไหนอะ
พ่อไม่ด่าเลย
ด่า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 ไอ้สัตว์เลยมึงโอ้โหทำตัวอะไรอย่างนี้
เด็กมีปัญหา ไปไม่ได้เลยเธอ
พ่อนะครับพ่อนะครับโอ้ย
ไปด่าเลยพ่ออยู่ในห้องเลย อยู่ในห้องเลย
ไม่เข้าใจมึงจะให้ด่าทำไม
ด่าเลยด่าเลย
กิเล่ ไปทำกับข้าวอะไรไว้แยะ
ข้าวอะไร
กับข้าวอ่ะ
เอาก็ทำไว้ให้กินไง
มีใครกินที่ไหนอ่ะ
เออ
แม่งทำไมเยอะแยะวะกับข้าวอ่ะ
ไม่มีหรอก
เอาไว้หมาแดกข้าวอะไร
เอา
ดีมาด่าเนี่ยฮะ
เอา
อุตส่าห์ทำให้ทุกวันทุกวันเนี่ย
เอา ฉันถามแกดีๆว่าแกจะทำกับข้าวให้ใครกิน
ถามดีอ่ะ
เออ
โอ๊ยมาถึงจะเสียงลั่นมาเลย
แม่ งแม่งคนที่ไหนอย่างเงี้ย ทำไงใครกินไอ้โอ
ลาไปก่อนนะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับลาไปก่อนสวัสดีครับบาย
3 hours later.
เหี้ยมันก็รู้อยู่ แม่งจะให้กูไปด่าเขา ไม่หายไปเลยไอ้สัตว์ ไม่ ผมไม่ได้ทำร้ายไอโอ ไอโอมันอยากให้ผมด่าผมก็เลยขึ้นไปลองด่าดู
กูตามถึงที่นะมึง
เดี๋ยวเคลียร์ไอโอ
ผมไม่ได้บอก
ไอโอเคลียร์เขา
พ่อเองเต็มๆอ่ะ
บอกแล้วว่าคำเดียวอ่ะเขาต่อไม่หยุดนะ
ผมไม่ได้พูด
แล้วมึงจุดไฟทำไมอ่ะ
โอ้โหลงมาตามมาด่า
บอกแล้ว มึง โอ้โห โอ้โหวันนี้ กูกลัวคิ้วมึง กลัวคิ้วมัน
แล้ว
อย่า
โดนแล้ว
ไปแน่
ไม่ใช่
หมายถึงว่าสวย
สวย
สวย
วันนี้สวยเห็นไหมชัดวันนี้มันสวยขึ้นเอาแล้ว
ปากดี
พูดคำว่าสวยให้เร็วๆหน่อยจะได้รอดเดี๋ยวไม่รอดนะ
โอ้รีบปิดคลิปแล้ว
ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
เอาเหรอ
ลาก่อนนะครับ
มันสวย
เดี๋ยวเราต่อ
เมื่อวาน
ไม่เกี่ยวกับเราละสวัสดีครับ
วันนี้มันสวย
อันนี้เรื่องของเขาเองละ
เอาละ
เมื่อวานไม่ชัดวันนี้มองสวย
เมื่อวานมันผ่านก็นึกว่าไม่สวยวันนี้เห็นชัดแล้วสวย